นี่นะก้อยนะลูกนะก้อยจะมาอยู่บ้านเราสักพักอะจ้ะ
โตเป็นหนุ่มหล่อน้าจำไม่ได้เชียวนะ เอิร์ธนอนหรือยังอะ
น้าก้อยเข้ามามีอะไรหรือเปล่าฮะ
น้าไม่ชินกับที่นี่นะจ๊ะเลยนอนไม่ค่อยหลับ หรือถ้าเอิร์ธไม่เคยอะเดี๋ยวน้าจะสอนให้
น้าก้อยครับ
แล้วแบบเนี้ยน้ามาหาเอิร์ธที่ห้องบ่อยๆได้หรือเปล่าล่ะ
เอิร์ธกลัวแม่สงสัยนะครับ
น้าจะแอบมาไม่ให้ปิ๊กสงสัยหรือจับได้หรอก
งั้น ก็ได้ครับ
น้าว่าเรามาต่อกันดีกว่าน้ายังไม่ง่วงเลยน่ะ
ก้อยวันนี้พี่ว่างพี่ว่าจะพาก้อยตาเอิร์ธ ก้อยพวกเธอสองคนทำอะไรกันอะ เอาก้อยเดี๋ยวเข้าไปนั่งกันก่อน
จ้ะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
โอ้ บ้านหลังใหญ่มากเลยอะพี่ปิ๊กอยู่คนเดียวเหรอ
อุ้ยเปล่าพี่อยู่กับลูกชายนะ
อ้าวเหรอไม่เจอนานแล้วคงโตเป็นหนุ่มแล้วสินะ
โตแล้วโตจนดูกิจการแทนพี่ได้แล้วนะ
โหดีจริงๆเลยแล้วอายุเท่าไหร่แล้วล่ะมีครอบครัวหรือยัง
พอพูดถึงเรื่องนี้พี่ก็กลุ้มใจตาเอิร์ธน่ะอายุจะ30แล้วแต่ก็ยังไม่ยอมมีครอบครัวกับเขาสักที
เอาน่ะพี่เขาอาจจะสนุกกับงานอยู่ก็ได้
โอ้ยพี่กลัวจะไม่ได้อุ้มหลานนะสิก้อยอีกอย่างเราก็แก่ขึ้นทุกวันน่ะ
ใครแก่นะครับแม่
พูดถึงก็มาเชียวตาเอิร์ธมานั่งนี่ก่อนมาลูกมา
ครับ
จ้ะมานี่ลูกมา สวัสดีนะก้อยก่อนสิลูก
หล่อจัง
อะไรนะ
เปล่าจ้ะ
เดี๋ยวนี่นะก้อยนะลูกนะก้อยจะมาอยู่บ้านเราสักพักอะจ้ะ
อ๋อก้อยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ โตเป็นหนุ่มหล่อนะจำไม่ได้เชียวนะ
ขอบคุณครับน้าก้อยยังไงน้าก้อยก็ตามสบายนะครับคิดว่าเป็นบ้านตัวเอง
จ้ะขอบใจมากนะ
อ่ะไหนๆก็รู้จักกันแล้วเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะอาหารกันดีกว่าได้เวลากินข้าวพอดีไปไปลูกไปพาน้าก้อยกินข้าวไป
ดีเลยครับแม่ ผมกำลังหิวพอดีนะฮะ
ไปค่ะพี่ปิ๊ก เอิร์ธนอนหรือยังอะ
น้าก้อยเข้ามามีอะไรหรือเปล่าฮะ
อ๋อพอดีว่า น้าไม่ชินกับที่นี่นะจ๊ะเลยนอนไม่ค่อยหลับ
งั้นเดี๋ยวผมลงแผนน้ำอุ่นให้ก้อยทานนะฮะ
ไม่ต้องหรอกจ้ะพอดีน้ามีวิธีที่ทำให้หลับง่ายกว่านั้น
วิธีอะไรล่ะครับน้าก้อย
ก็วิธีนี้ไงล่ะจ๊ะ
น้าก้อยครับลงไปเลยครับมันไม่ดีนะครับ
ดีสิหรือถ้าเอิร์ธไม่เคยอ่ะเดี๋ยวน้าจะสอนให้
จะดีนะครับ น้าก้อยครับ
เป็นไงจ๊ะเอิร์ธชอบไหม
ชอบครับแล้วน้าก้อยชอบไหมครับ
น้าชอบมากเลยแหละแล้วแบบเนี้ยน้ามาหาเอิร์ธที่ห้องบ่อยๆได้หรือเปล่าล่ะ
เอิร์ธกลัวแม่สงสัยนะครับ
น้าจะแอบมาไม่ให้ปิ๊กสงสัยหรือจับได้หรอก
งั้น ก็ได้ครับ
น้าชอบเอิร์ธนะ น้าว่าเรามาต่อกันดีกว่าน้ายังไม่ง่วงเลยน่ะ
เอิร์ธกลัวแม่มาเห็นนะครับ
ไม่หรอกจ้ะดึกป่านนี้แล้วอ่ะพี่ปิ๊กคงนอนแล้วล่ะเรามาต่อกันดีกว่า
ก็ได้ครับ เอิร์ธเชื่อนะฮะ
อ้าว ช่วงนี้อยู่ติดบ้านจังลูกตาเอิร์ธ
ไม่ดีเลยไงครับก็เห็นแม่ชอบบ่นว่าทำแต่งานกลับบ้านก็ดึก
ไอ้ดีมันก็ดีอยู่ลูกแต่แม่ว่ามันแปลกๆนะมันผิดวิสัยเรานะ
แปลกยังไงกันแม่เออก็ปกตินี่งั้นถ้าแม่ไม่มีอะไรแล้วอ่ะเออขอตัวก่อนนะ
เอ้า อะไรอะคุยกับแม่แป๊บเดียวจะไปละ เฮ้ยลูกคนนี้นี่แปลกๆยังไงก็ไม่รู้
มาแล้วเหรอจ๊ะทำไมวันนี้มาเวลานี้ล่ะ ไม่กลัวพี่ปิ๊กเห็นหรือไง
แม่ไม่มาวุ่นวายแถวนี้หรอกครับน้าก้อย
แน่ใจใช่ไหมถ้าพี่ปิ๊กจับได้ขึ้นมาแล้วไล่น้าออกจากบ้านอ่ะน้าไม่มีที่ไปแล้วนะ
โถน้าก้อย ผมไม่ปล่อยน้าก้อยลำบากหรอกครับ
เพราะแบบนี้ไงล่ะน้าถึงได้รักเอิร์ธไง
แต่ว่าตอนเนี้ยผมว่าเราหาทำก่อนดีกว่านะก้อย
จ้ะ
ก้อยวันนี้พี่ว่างพี่ว่าจะพาก้อยอุ๊ยตาเอิร์ธ
อุ๊ย
ก้อย
พี่ปิ๊ก
แม่
พวกเธอสองคนทำอะไรกันอะ
เออ คือฉัน
แม่ถามว่าแกกำลังทำอะไรกันตาเอิร์ธรู้ตัวไหมว่าพวกแกกำลังทำอะไรกันอยู่อะ
ก็แม่เป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรออยากให้เอิร์ธมีแฟนมีครอบครัวเอิร์ธก็กำลังทำตามคำสั่งของแม่นี่ไง
แต่ต้องไม่ใช่คนรุ่นราวคราวเดียวกับแม่สิเอิร์ธก้อย เธอก็เหมือนกันน่ะอายุก็ปูนนี้แล้วอะไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจเลยหรือยังไง
พี่ปิ๊กฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจนะพี่
แต่ที่ฉันเห็นมันไม่ได้ดูเหมือนกับที่เธอพูดเลยนะ เธอมันเลี้ยงไม่เชื่องฉันอุตส่าห์ให้ข้าวให้ที่พักกับเธอเธอยังกล้ามาทำกับฉันอย่างนี้อีกอะ
พอได้แล้วแม่ เรื่องแค่นี้เองมันจะอะไรกันนักกันหนาเอิร์ธรักนะก้อยยังไงเอิร์ธก็จะอยู่กับนะก้อย
แต่สำหรับแม่ มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้นะเอิร์ธแต่ถ้าเอิร์ธยืนยันว่าจะอยู่กับก้อย แม่ก็ไม่ขัด
จริงเหรอครับแม่ นะก้อย
จริงสิ แต่มีข้อแม้ว่าแกกับก้อยอ่ะต้องออกไปอยู่ข้างนอกแล้วก็หาเงินเองแม่จะไม่ให้เงินเอิร์ธใช้แม้แต่บาทเดียว
ได้ครับ เอิร์ธจะอยู่กับนะก้อยข้างนอก
ไม่ได้นะถ้าไม่มีเงินติดตัวสักบาทอ่ะฉันจะอยู่ยังไง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะทำงานหาเงินเลี้ยงน้าก้อยเอง
โอ๊ย ออกไปทำงานข้างนอกมันจะได้เงินสักกี่บาทกันเชียวฉันไม่ยอมหรอกนะฉันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีเงินน่ะแล้วอีกอย่างถ้าเอิร์ธไม่มีเงินน่ะ ฉันก็ไม่ทนอยู่ด้วยหรอกนะ
ก็ไหนน้าก้อยบอกว่ารักเอิร์ธไงครับจะอยู่กับเอิร์ธไง
ฉันก็พูดเป็นแบบนั้นแหละถ้าไม่มีเงินน่ะฉันก็ขอบาย
น้าก้อยเดี๋ยวสิครับน้าก้อย น้าก้อยครับ น้าก้อย
ทีเนี้ยเห็นหรือยังลูกว่าถ้าเกิดเราไม่มีเงินน่ะผู้หญิงเขาก็ไม่สนใจหรอกแม่ก็เป็นเพื่อนกับน้าก้อยมาตั้งนานทำไมแม่จะไม่รู้ว่าน้าก้อยเขานิสัยยังไงอะที่หลังอะจะทำอะไรก็คิดให้มันดีๆนะลูกนะ
ครับแม่ เอิร์ธจะจำไว้ครับ
คราวนี้ไม่เป็นไรนะ
ครับ
คราวหน้าคราวหลังก็ดูคนให้มันดีๆลูกดูนานๆนะ